The 21 Irrefutable Laws of Leadership กฎ 21 ข้อที่ไม่มีผู้นำคนไหนปฏิเสธได้ บทที่ 1 กฎแห่งเพดาน ความสามารถในการเป็นผู้นำคือตัวกำหนดระดับศักยภาพในการประสบความสำเร็จของเรา ผมมักเริ่มต้นการสัมมนาเรื่องความเป็นผู้นำด้วยการอธิบายเกี่ยวกับกฎแห่งเพดาน เพราะมันช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจว่าความเป็นผู้นำมีคุณค่าอย่างไร ถ้าเข้าใจกฎข้อนี้ คุณก็จะเห็นว่าความเป็นผู้นำมีผลกระทบอย่างไม่น่าเชื่อต่อทุกด้านของชีวิต กฎข้อนี้กล่าวว่า ความสามารถในการเป็นผู้นำคือตัวกำหนดเพดานของศักยภาพในการประสบความสำเร็จ หากเรามีความสามารถในการเป็นผู้นำอยู่ในระดับต่ำ เราก็จะมีศักยภาพในการประสบความสำเร็จต่ำ แต่ถ้าหากเรามีความสามารถในการเป็นผู้นำอยู่ในระดับสูง เราก็จะมีศักยภาพในการประสบความสำเร็จสูง เช่น ถ้าคุณมีความเป็นผู้นำอยู่ในระดับ 8 ศักยภาพในการประสบความสำเร็จของคุณจะไม่มีความสูงกว่าระดับ 7 และถ้าคุณมีความเป็นผู้นำอยู่ในระดับ 4 ศักยภาพในการประสบความสำเร็จของคุณก็ไม่มีทางสูงกว่าระดับ 3 สรุปก็คือ ความสามารถในการเป็นผู้นำคือ ตัวกำหนดศักยภาพในการประสบความสำเร็จของคุณ และอิทธิพลที่คุณมีต่อองค์กร ลองมาดูเรื่องราวที่จะช่วยให้เราเข้าใจกฎแห่งเพดานกันดีกว่า ในปี 1930 สองพี่น้องที่ชื่อดิกและมอริสย้ายจากนิวแฮมป์เชียร์มาอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย เพื่อสร้างชีวิตในฝันของชาวอเมริกัน พวกเขาเพิ่งเรียนจบมัธยมปลายและเห็นว่าบ้านเกิดของตนเองนั้นมีโอกาสเพียงน้อยนิด สองพี่น้องจึงมุ่งหน้าสู่ฮอลลีวูดและได้ทำงานในกองถ่ายภาพยนตร์ หลังจากนั้นไม่นาน จิตวิญญาณในการเป็นผู้ประกอบการและความสนใจในอุตสาหกรรมการบันเทิง ก็กระตุ้นให้พวกเขาเปิดโรงภาพยนตร์ที่เมืองแกรนเดล ซึ่งอยู่ห่างจากฮอลลีวูดราว 8 กิโลเมตร แม้จะทุ่มเทพยายามอย่างเต็มที่ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำให้ธุรกิจมีกำไรได้ ตลอดระยะเวลา 4 ปี ที่ทำธุรกิจโรงภาพยนตร์ พวกเขามักมีรายได้ไม่พอรายจ่าย ค่าเช่าที่เดือนละ 100 ดอลลาร์ด้วยซ้ำ โอกาสใหม่ ความปรารถนากล้าที่จะประสบความสำเร็จทำให้สองพี่น้องมองหาโอกาสทางธุรกิจที่ดีขึ้น แล้วในปี 1937 พวกเขาก็พบสิ่งที่นำไปสู่ความสำเร็จ พวกเขาเปิดร้านอาหารเล็กๆ แบบ Drive-in ที่ลูกค้าสามารถนั่งกินอาหารในรถได้เลย ในเมืองพาซาดีนา ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของแกรนเดล ผู้คนในแคลิฟอร์เนียตอนใต้พึ่งพารถยนต์กันมาก และวัฒนธรรมของสังคมก็เปลี่ยนแปลงตามรูปแบบการใช้ชีวิตดังกล่าว รวมถึงธุรกิจต่างๆ ร้านอาหารแบบ Drive-in เกิดขึ้นในช่วงต้นทศวรรษที่ 1930 และได้รับความนิยมอย่างสูง ลูกค้าจะไม่นั่งกินอาหารในร้าน แต่ขับรถเข้าไปในที่จอดรถ สั่งอาหารกับพนักงานที่เดินมาจดรายการอาหารถึงที่ แล้วรอรับถาดอาหารที่พนักงานนำมาให้ที่รถ โดยในถาดจะมีจานอาหารที่ทำจากกระเบื้อง แก้วเครื่องดื่ม และช้อนส้อมที่ทำจากโลหะ ร้านอาหารประเภทนี้เป็นแนวคิดที่เหมาะสมกับสังคมในตอนนั้น ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และผู้คนก็เริ่มอยู่ไม่ติดที่กันมากขึ้น ร้านอาหารเล็กๆ ในแบบไดรฟ์อินของดิกกับมอริสประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แล้วในปี 1940 พวกเขาก็ตัดสินใจย้ายร้านไปที่ซานเบอร์นาร์ดิโน ซึ่งเป็นเมืองที่กำลังขยายตัวและเต็มไปด้วยคนทำงาน ร้านของพวกเขาใหญ่ขึ้น และมีรายการอาหารมากขึ้น จากเดิมที่มีเพียงฮอทดอก มันฝรั่งทอดและเครื่องดื่มชนิดปั่น พวกเขาก็เริ่มมีบาร์บีคิวเนื้อวัว แซนด์วิชหมู แฮมเบอร์เกอร์ และอาหารอื่นๆเข้าไปด้วย ธุรกิจพวกเขาเติบโตแบบก้าวกระโดด โดยมียอดขายต่อปีสูงถึง 200,000 ดอลลาร์ พี่น้องคู่นี้ทำกำไรได้ปีละ 50,000 ดอลลาร์ ส่งผลให้พวกเขากลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในเมือง ในปี 1948 สัญชาตญาณของพวกเขาเตือนว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป สองพี่น้องจึงปรับเปลี่ยนธุรกิจร้านอาหารของตนเอง โดยตัดพนักงานจดรายการอาหารออกและให้ลูกค้าเดินมาสั่งอาหารเองที่เคาน์เตอร์ รวมทั้งปรับลดสิ่งต่างๆด้วย พวกเขาลดรายการอาหารโดยเน้นขายแฮมเบอร์เกอร์ ทั้งยังเลิกใช้จานกระเบื้อง แก้วน้ำที่ทำจากแก้วและช้อนโลหะ เปลี่ยนเป็นใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกระดาษและพลาสติกแทน พวกเขาลดต้นทุนและลดราคาอาหารที่จำหน่าย ทั้งยังคิดค้นสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า ระบบให้บริการด่วน โดยเปลี่ยนห้องครัวของร้านให้เป็นเหมือนสายการผลิตที่พนักงานแต่ละคนจดจ่ออยู่กับการให้บริการอย่างรวดเร็ว ทั้งสองพี่น้องตั้งเป้าว่าจะเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าแต่ละคนภายในเวลา 30 วินาที หรือน้อยกว่านั้น แล้วพวกเขาก็ทำสำเร็จในช่วงกลางทศวรรษที่ 1950 ร้านอาหารร้านของพวกเขามีรายได้ต่อปีสูงถึง 350,000 ดอลลาร์ และดิกกับมอริสก็ได้กำไรปีละประมาณ 100,000 ดอลลาร์ พี่น้องคู่นี้เป็นใคร หากย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น คุณสามารถหาคำตอบได้โดยขับรถไปที่ร้านอาหารเล็กๆของพวกเขา ซึ่งตั้งอยู่ตรงมุมถนนสายที่ 14 ตัดกับอีสต์สตรีทในซานเบอร์นาร์ดิโต บริเวณหน้าร้าน ซึ่งเป็นอาคารทรงแปดเหลี่ยมขนาดเล็กและมีป้ายไฟนีออน ตั้งอยู่โดยมีข้อความว่า แมคโดนัลด์ แฮมเบอร์เกอร์ ดิกและมอริส แมคโดนัลด์ ค้นพบขุมทรัพย์สมบัติของอเมริกา และความสำเร็จของพวกเขาก็ยิ่งใหญ่มากจนเสียจนกลายเป็นตำนานใช่ไหม ไม่ใช่เลย อันที่จริงพี่น้องแมคโดนัลด์น่าจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ จุดอ่อนด้านการเป็นผู้นำของพวกเขา เป็นเหมือนเพดานที่ทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถขึ้นที่สูงได้มากกว่านี้ เรื่องราวเบื้องหลังเรื่องราว แน่นอนว่าพี่น้องแมคโดนัลด์มีความมั่นคงทางการเงิน กิจการของพวกเขาเป็นหนึ่งในธุรกิจร้านอาหารที่ทำกำไรได้มากที่สุดในประเทศ และพวกเขาก็รู้สึกว่าตนเองมีเงินมากจนไม่น่าจะใช้ได้หมด พี่น้องคู่นี้เป็นอัจฉริยะในการบริการลูกค้า และการจัดระบบทำงานในห้องครัว พรสวรรค์เหล่านั้นช่วยให้พวกเขาคิดค้นระบบการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มแบบใหม่ขึ้นมาได้ อันที่จริงพรสวรรค์ของดิกและมอริสเป็นที่เลื่องลือในวงธุรกิจร้านอาหารจนผู้คนจากทั่วประเทศเริ่มเขียนจดหมายถึงพวกเขา และเดินทางไปหาเพื่อศึกษาวิธีการทำงาน มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พวกเขาได้รับโทรศัพท์และจดหมายถึง 300 ครั้งทุกเดือน ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงตัดสินใจว่าจะขายแนวคิดการทำธุรกิจแบบแมคโดนัลด์ การขายแฟรนไชส์ร้านอาหารไม่ใช่แนวคิดใหม่ แต่เป็นสิ่งที่ผู้คนทำกันมาหลายสิบปีแล้ว พี่น้องแมคโดนัลด์คิดว่าวิธีนี้ช่วยให้พวกเขามีรายได้มากขึ้นโดยไม่ต้องเปิดร้านอาหารเพิ่มขึ้น พวกเขาจึงเริ่มลงมือในปี 1952 แต่กลับล้มเหลวอย่างน่าเศร้า สาเหตุนั้นเห็นได้ชัดเจนมาก นั่นคือพวกเขาขาดความเป็นผู้นำ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการบริหารองค์กรขนาดใหญ่ ดิกและมอริสบริหารร้านอาหารหนึ่งร้านได้ดี พวกเขารู้วิธีทำธุรกิจ ออกแบบระบบที่มีประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และเพิ่มผลกำไร พวกเขาเป็นผู้จัดการที่มีประสิทธิภาพแต่ไม่ใช่ผู้นำ วิธีคิดของสองพี่น้องเป็นเพดานที่จำกัดสิ่งที่พวกเขาสามารถทำและเป็นไปได้ เมื่อถึงจุดที่พวกเขาประสบความสำเร็จสูงสุด ดิกและมอริสพบว่าตัวเองปะทะกับกฎแห่งเพดานเข้าอย่างจัง สองพี่น้องจับมือกับผู้นำ ในปี 1954 พี่น้องแมคโดนัลด์ได้รู้จักกับเรย์ เครก ซึ่งเป็นผู้นำตัวจริง เครกก่อตั้งบริษัทจำหน่ายเครื่องทำนมปั่นและบริหารบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งด้วยตนเอง แมคโดนัลด์เป็นหนึ่งในลูกค้าที่ดีที่สุดของเครก เขาจึงรู้ความเป็นไปมาของร้านนี้ และได้ไปเยี่ยมชมร้าน เครกก็เห็นศักยภาพของร้านแมคโดนัลด์ทันที โดยเห็นภาพว่าร้านนี้สามารถขยายกิจการไปทั่วประเทศในสถานที่หลายร้อยแห่ง ซึ่งเขาก็ทำสัญญากับดิกและมอริส ในปี 1955 เครกก็ก่อตั้ง McDonald System Inc. ซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็น McDonald Corporation ในภายหลัง เครกซื้อสิทธิในการขายแฟรนไชส์ทันที เพื่อใช้ร้านแมคโดนัลด์เป็นตัวต้นแบบในการขายแฟรนไชส์ต่อไป จากนั้นเขาก็เริ่มสร้างทีมและระบบการทำงาน เพื่อทำให้ร้านแมคโดนัลด์กระจายไปทั่วประเทศ เขาสรรหาว่าจ้างพนักงานที่ฉลาดที่สุดเท่าที่จะหาได้ และเมื่อทีมของเขาเติบโตขึ้นทั้งในแง่ของขนาดและความสามารถ สมาชิกในทีมก็รับพนักงานที่มีทักษะความเป็นผู้นำเข้ามาเพิ่ม ในช่วงปีแรกๆ เครกทุ่มเทอย่างหนัก แม้จะมีอายุ 50 กว่าปีแล้ว แต่เขาก็ยังทำงานวันละหลายชั่วโมง เหมือนตอนที่เริ่มทำธุรกิจครั้งแรกเมื่อ 30 ปีก่อน ทั้งยังตัดสิ่งต่างๆที่ไม่จำเป็นในชีวิตส่วนตัวทิ้งไป รวมทั้งเป็นสมาชิกสโมสรกีฬาวงเล็บ ซึ่งเขากล่าวในเวลาต่อมาว่า มันทำให้แต้มต่อในการเล่นกอล์ฟของเขาเพิ่มขึ้นถึง 10 แต้ม ในช่วง 8 ปีแรกที่ทำงานกับแมคโดนัลด์ นอกจากเครกจะไม่ได้รับเงินเดือนแล้ว เขายังกู้สินเชื่อส่วนบุคคลจากธนาคารและดึงเงินประกันชีวิตของตนเองมาจ้างผู้นำคนสำคัญจำนวนหนึ่งที่เขาอยากได้มาร่วมทีมด้วย ในที่สุดความทุ่มเทและความเป็นผู้นำของเขาก็ผลิดอกออกผล ในปี 1961 เครกซื้อสิทธิการเป็นเจ้าของแมคโดนัลด์แต่เพียงผู้เดียวจากสองพี่น้องด้วยเงิน 2.7 ล้านดอลลาร์ จากนั้นเขาก็เดินหน้าเพื่อทำให้มันกลายเป็นองค์กรระดับประเทศและระดับโลก เห็นได้ชัดว่าเพดานของเรย์ เครกทั้งในแง่การใช้ชีวิตและความเป็นผู้นำนั้นสูงกว่าพี่น้องแมคโดนัลด์ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ดิกและมอริส แมคโดนัลด์พยายามขายแฟรนไชส์ระบบการให้บริการอาหาร พวกเขามีลูกค้าเพียง 15 รายเท่านั้น และมีเพียง 10 รายที่เปิดร้านอาหารจริงๆ ทั้งที่ธุรกิจของพวกเขามีขนาดเล็กแค่นั้น แต่ความสามารถในการเป็นผู้นำและวิสัยทัศน์อันจำกัดก็ยังฉุดรั้งไม่ให้พวกเขาเติบโตได้ เช่น เมื่อนีล ฟ็อกซ์ซึ่งเป็นผู้ซื้อลิขสิทธิ์รายแรกจากฟีนิกซ์บอกว่าเขาตั้งชื่อร้านที่ฟีนิกซ์ว่าแมคโดนัลด์ ดิกก็ถามว่าทำไมล่ะ ชื่อแมคโดนัลด์ไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไรในฟีนิกซ์เลยนะ ในทางตรงกันข้าม เรย์ เครกมีเพดานด้านความเป็นผู้นำที่สูง ส่งผลให้เขาเปิดร้านได้ 100 สาขาในช่วงปี 1955 ถึง 1959 แล้วหลังจากนั้น 4 ปี ร้านแมคโดนัลด์ก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็น 500 สาขา ปัจจุบันแมคโดนัลด์มีมากกว่า 31,000 สาขาใน 119 ประเทศ ความสามารถในการเป็นผู้นำของพี่น้องแมคโดนัลด์เป็นเพดานที่จำกัดศักยภาพในการประสบความสำเร็จของพวกเขา อันที่จริงต้องบอกว่าเพดานดังกล่าวคือการขาดความสามารถในการเป็นผู้นำต่างหากถึงจะถูก ความสำเร็จที่ปราศจากความเป็นผู้นำ ผมเชื่อว่าความสำเร็จคือสิ่งที่ทุกคนเอื้อมถึง และผมก็เชื่อว่าการขาดความสามารถในการเป็นผู้นำจะจำกัดศักยภาพในการประสบความสำเร็จของเรา ทั้งยังทำให้เรามีอิทธิพลน้อยกว่าที่ควรด้วย ยิ่งอยากปีนขึ้นสูงไปให้สูงเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความเป็นผู้นำมากเท่านั้น และยิ่งอยากให้การกระทำของตัวเองส่งผลต่อคนอื่นมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งต้องมีอิทธิพลมากเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ความสำเร็จล้วนขึ้นอยู่กับความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณ ผมอธิบายให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้น สมมุติว่าความทุ่มเทของคุณอยู่ในระดับ 8 จากคะแนนเต็ม 10 ซึ่งนับว่าดีมาก วงเล็บ ผมคิดว่าพี่น้องแมคโดนัลด์ก็น่าจะมีความทุ่มเทอยู่ในระดับนี้เช่นเดียวกัน แต่คุณไม่สนใจความเป็นผู้นำเลย และไม่พยายามพัฒนาความสามารถนี้ด้วย ความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณจึงอยู่ที่ระดับหนึ่งด้วยเหตุผลนี้ ศักยภาพในการประสบความสำเร็จของคุณจึงเป็นดังในรูปต่อไปนี้ คุณมีทางเลือกอยู่2ทาง ถ้าอยากยกระดับศักยภาพในการประสบความสำเร็จ ทางเลือกแรก คือการพากเพียรพยายามอย่างหนัก เพื่อก้าวไปสู่ความเป็นเลิศและยกระดับความทุ่มเทให้เต็มร้อย อย่างไรก็ตาม กฎแห่งผลตอบแทนที่ลดน้อยลง กล่าวว่าเมื่อเทียบกับความพยายามที่เราทุ่มเทจนขึ้นมาอยู่ในระดับ 8 ได้ การยกระดับอีกเพียง2ระดับเพื่อให้เต็ม 10 อาจต้องใช้ความพยายามมากกว่านั้น แต่ถ้าคุณพยายามแบบถวายหัวจริงๆ คุณก็อาจจะยกระดับศักยภาพในการประสบความสำเร็จได้ 25% แต่คุณยังมีอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งคือการยกระดับความเป็นผู้นำ สมมุติว่าคุณมีความสามารถในการเป็นผู้นำที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดอยู่ในระดับ 4 แม้ว่ามันจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อย แต่ลำพังการใช้ความสามารถนี้เพียงอย่างเดียว ก็ช่วยเพิ่มศักยภาพในการประสบความสำเร็จของคุณได้ถึง 300% ถ้าคุณศึกษาเรื่องความเป็นผู้นำอย่างจริงจังและพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ จนผลักดันให้ความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณขึ้นอยู่ในระดับ 7 ผลลัพธ์ก็จะเป็นดังในรูปต่อไปนี้ การยกระดับความสามารถในการเป็นผู้นำช่วยให้คุณมีศักยภาพในการประสบความสำเร็จสูงขึ้นถึง 600% โดยที่คุณไม่ต้องยกระดับความทุ่มเทเลย ความเป็นผู้นำช่วยเพิ่มผลลัพธ์ได้แบบทวีคูณ ผมเห็นผลลัพธ์ของมันมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ทั้งในองค์กรธุรกิจและองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรทุกประเภท และนั่นเป็นเหตุผลที่ผมสอนเรื่องความเป็นผู้นำมานานถึง 30 ปี ถ้าจะเปลี่ยนทิศทางขององค์กร ก็ต้องเปลี่ยนผู้นำ ความสามารถในการเป็นผู้นำคือตัวกำหนดเพดานของศักยภาพในการประสบความสำเร็จ ทั้งในระดับบุคคลและองค์กร หากเรามีความเป็นผู้นำอยู่ในระดับสูง องค์กรของเราก็จะมีศักยภาพในการประสบความสำเร็จสูง ถ้าเรามีความเป็นผู้นำอยู่ในระดับต่ำ องค์กรของเราก็จะมีศักยภาพในการประสบความสำเร็จต่ำเช่นกัน นี่คือเหตุผลที่ทำให้องค์กรมองหาผู้นำคนใหม่เมื่อประสบปัญหา ประเทศที่อยู่ในภาวะยากลำบากจะเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ บริษัทที่ขาดทุนก็จะจ้าง CEO คนใหม่ คริสตจักรที่ประสบปัญหาในด้านความน่าเชื่อถือจะเสาะหา ศิษยาภิบาลอาวุโสคนใหม่ ส่วนทีมกีฬาที่แพ้ต่ออย่างต่อเนื่อง ก็จะมองหาหัวหน้าโค้ชคนใหม่ แวดวงกีฬาน่าจะช่วยให้เราเห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่างความเป็นผู้นำกับศักยภาพในการประสบความสำเร็จได้ชัดเจนที่สุด เนื่องจากผลลัพธ์ของการแข่งกีฬา เป็นสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ทันทีและเข้าใจได้อย่างง่ายดาย ปัญหาของทีมกีฬาระดับอาชีพมักไม่ได้อยู่ที่การขาดผู้เล่นเก่งๆ เพราะแทบทุกทีมล้วนมีนักกีฬาที่มีความสามารถสูง ปัญหาอยู่ที่ความเป็นผู้นำต่างหาก ไล่ตั้งแต่เจ้าของทีมไปจนถึงโค้ชและผู้เล่นคนสำคัญสำคัญในทีม ถ้าทีมไม่ชนะ ทั้งที่ผู้เล่นทุกคนมีความสามารถ ทุกคนก็ต้องพิจารณาเรื่องความเป็นผู้นำแล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนคุณก็สามารถเห็นผู้คนที่ฉลาดมีพรสวรรค์และประสบความสำเร็จ แต่ไม่อาจก้าวหน้าไปมากกว่านี้ได้ เพราะเพดานด้านความเป็นผู้นำ ตัวอย่างเช่น ตอนที่บริษัท Apple ก่อตั้งขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 สตีฟ วอซเนียก คือมันสมองที่อยู่เบื้องหลังคอมพิวเตอร์ของ Apple เขามีเพดานด้านความเป็นผู้นำต่ำ แต่หุ้นส่วนของเขาคือสตีฟ จ็อบส์ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพดานของจ็อบส์นั้นสูงมาก เสียจนเขาสามารถทำให้ Apple กลายเป็นองค์กรระดับโลก และมีคุณค่าเป็นตัวเลข 9 หลัก ซึ่งคือผลที่เกิดจากกฎแห่งเพดาน วันหนึ่งในช่วงทศวรรษที่ 1980 ผมได้นัดกินมื้อกลางวันกับดอน สตีเฟนสัน ประธานกรรมการของ Global Hospitality Resources Inc. ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านธุรกิจการบริการระดับนานาชาติ ที่ตั้งอยู่ในซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ปัจจุบันธุรกิจหลักของเขาก็คือเป็นที่ปรึกษา แต่ในตอนนั้นดอนรับจ้างบริหารโรงแรมและรีสอร์ทที่กิจการกำลังย่ำแย่ ด้วยโดยบริษัทของเขาคอยดูแลโรงแรมและรีสอร์ทชั้นยอดจำนวนมาก เช่น ลาคอสตา ซึ่งตั้งอยู่ที่แคลิฟอร์เนียตอนใต้ ระหว่างกินอาหารผมถามถึงบริษัทของเขา ดอนบอกว่าทุกครั้งที่บริษัทของเขาเข้าไปบริหารที่ใดก็ตาม พวกเขามักเริ่มต้นด้วยการทำสองสิ่งนี้ สิ่งแรกคือการฝึกพนักงานทุกคนให้ยกระดับการให้บริการ และสิ่งที่สองคือการไล่ผู้นำเก่าออก นั่นทำให้ผมแปลกใจมาก จึงถามเขาว่า คุณไล่ผู้นำเก่าออกเสมอเลยเหรอ ทุกครั้งเลยเนี่ยนะ ใช่ทุกครั้งเลย เขาตอบ คุณไม่ได้คุยกับเขาก่อนเพื่อดูว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีหรือเปล่าหรอก ผมถาม ไม่ เพราะถ้าพวกเขาเป็นผู้นำที่ดี องค์กรก็คงไม่มีปัญหาอย่างที่เป็นอยู่หรอก เขาตอบ พอได้ยินเช่นนั้นผมก็คิดขึ้นมา ด้วยว่า จริงด้วย มันเป็นกฎแห่งเพดานเลย ถ้าอยากผลักดันศักยภาพในการประสบความสำเร็จขึ้นไปอยู่ในระดับสูงสุด คุณต้องยกระดับเพดานด้านความสามารถในการเป็นผู้นำให้สูงขึ้น ด้วยวิธีใดก็วิธีหนึ่ง ข่าวดีคือการกำจัดผู้นำคนเก่าไม่ใช่วิธีเดียวที่ช่วยยกระดับเพดานได้ ในบทนี้ผมได้บอกไปแล้วว่าศักยภาพของเรามีเพดาน และในกฎแห่งความเป็นผู้นำ ข้อต่อๆไปผมจะสอนวิธียกระดับเพดานให้คุณ การประยุกต์ใช้กฎแห่งเพดานในชีวิต 1. เขียนเป้าหมายหลักของคุณออกมาจำนวนหนึ่ง วงเล็บเป้าหมายเหล่านี้ควรเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องใช้เวลาราว1ปีหรือมากกว่า โดยเขียนออกมาอย่างน้อย 5 อย่าง แต่ไม่เกิน 10 อย่าง จากนั้นก็พิจารณาว่ามีเป้าหมายใดบ้างที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากคนอื่น ความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณมีผลอย่างมากต่อการทำเป้าหมายเหล่านี้ให้สำเร็จ ข้อที่ 2 ประเมินความสามารถในการเป็นผู้นำของตนเอง ด้วยการทำแบบประเมินความเป็นผู้นำซึ่งอยู่ในภาคผนวดของหนังสือเล่มนี้ 3. ขอให้คนอื่นประเมินคุณในเรื่องความเป็นผู้นำ พูดคุยกับหัวหน้า คนรัก เพื่อนร่วมงานที่อยู่ในตำแหน่งระดับเดียวกันกับคุณ2คน และลูกน้องของคุณ3คน เพื่อขอให้พวกเขาให้คะแนนความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณในด้านต่างๆ ต่อไปนี้ วงเล็บ คะแนนเต็ม 10 โดย 1 คือต่ำสุด และ 10 คือสูงสุด 3.1 ทักษะด้านการรับมือกับผู้คน 3.2 การวางแผนและการคิดเชิงกลยุทธ์ 3.3 วิสัยทัศน์ 3.4 ผลลัพธ์ คำนวณค่าเฉลี่ยของคะแนนที่ได้รับจากทุกคน แล้วนำมาเปรียบเทียบกับคะแนนที่คุณประเมินตนเอง จากนั้นก็ตอบคำถามว่าความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณดี หรือแย่กว่าที่คุณคาดไว้ ถ้าผลประเมินของคุณกับคนอื่นต่างกันมาก คุณคิดว่าสาเหตุคืออะไร และคุณมุ่งมั่นแค่ไหนในการพัฒนาความเป็นผู้นำของตนเอง